เอยโย hello guys what's up dude สวัสดีเหล่านักตกปลาทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอกันอีก เช่นเคยนั่นเองนะครับทุกคนครับ และสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวนี่เลยทุกคน เบ็ดที่มีเอฟเฟกต์สุดเท่นะครับ เป็นไง เท่ไหม ก็สำหรับวิธีในการได้รับนะครับ ผมสอนเอาไว้ในคลิปนี้แล้วนะทุกคน ก็คือค่อนข้างละเอียดมากๆเลยครับ สามารถเข้าไปดูกันได้ ก็คือบอกคร่าวๆแล้วกันเนาะ วิธีเนี่ยให้เรานะครับ นี่เลยไปหาคันโยกตามจุดต่างๆ แล้วก็ไปยืนใกล้ๆคันโยกครับ น้ำแข็งมันจะละลาย แล้วก็ให้เราเนี่ยโยกคันโยกให้ครบ แต่ถ้าใครน้ำแข็งไม่ละลายนะครับ ให้เราเนี่ยไปหาตะเกียงมาก่อนนะ ก็คือถ้าใครไม่มีตะเกียงนะครับ น้ำแข็งมันจะไม่ละลาย อ่ะโอเค พอละลายเสร็จปุ๊บเราก็สับคันโยกได้เลยครับ แต่ว่ามีข้อควรระวังนิดนึงก็คือ ถ้าทุกคนสับได้ประมาณเกือบเกือบครบอะแล้วออกนะครับ เข้ามาใหม่เนี่ย น่าจะต้องสับใหม่หมดเลยนะ อ่า แต่ผมไม่แน่ใจว่าอนาคตเนี่ยเขาจะแก้ตรงนี้หรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอเค แล้วก็เบ็ดนี้นะครับ เอฟเฟกต์เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลยทุกคน เป็นคล้ายๆกับไม้กางเขนนะครับ แล้วก็จะมีไฟที่เป็นสีฟ้าเนี่ยแผดพุ่งออกมา แล้วก็จะมีเกล็ดหิมะด้วยครับ นี่สังเกตดู อ่ะ ประมาณนี้ ทีนี้ครับ เรามาดู stat กัน stat เนี่ย speed ห้าสิบ นี่ถือว่า อ่า กลางๆครับ luck หกสิบ ถือว่าน้อยแต่ไม่แย่ control ศูนย์จุดหนึ่งห้า ถือว่าใหญ่ครับ แล้วก็ resilience ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าเยอะมากเลยนะทุกคน เยอะแบบเยอะเลยครับ แล้วก็ อ่า รับน้ำหนักได้เท่าไหร่อ่ะ เจ็ดหมื่นห้าพัน overall ครับ เบ็ดนี้คือไปได้ทั่วเลย สำหรับ passive เนี่ย ผมไปหาข้อมูลมาแล้ว มันไม่ติด blessing ไม่ติดกลายพันธุ์ ไม่ติดอะไรเลยนั้นทุกคน ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าผมเล่นมันก็ไม่ติดครับ ไปหาข้อมูลก็ไม่มีเนาะ ก็ตีเป็นว่าเบ็ดนี้ยังไม่มีข้อมูลแล้วกันนะทุกคน แต่เท่าที่หามาเนี่ยมันไม่มีนะ เออ ประมาณนี้ครับ ถ้าพูดถึง speed เนี่ยก็น่าจะเช็คไม่เหนื่อยครับคนก็คือแบบกลางๆเนาะ เพราะว่ามันเต็ม max อยู่ที่หนึ่งร้อยครับ ส่วน luck เนี่ยก็ค่อนข้างน้อย rod control เนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับ ก็น่าจะเท่ากับ King Rod เลยทุกคน rod control เท่า King Rod เลยครับ แล้วก็ Resilience ใช่ไหม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าเยอะมากนะ เยอะแบบเยอะเลยอะมากกว่า Rod of the Deep สองเท่าเลยครับ อืม ประมาณนั้น โอเค เราลองมาใช้งานจริงกันบ้างดีกว่าครับ ในการใช้งานจริงเนี่ยเป็นยังไงเนาะ มาเรามาดูสายเบ็ดกันก่อน สายเบ็ดสั้นหรือยาวแค่ไหน ปั๊บเข้าไป ยาวไหม ก็ถือว่ายาวแล้วทุกคน ก็เกือบเกือบถึงชั้นนี้อะครับ อ่ะก็โอเคนะ ผมให้ผ่านสำหรับสายเบ็ด เพราะว่าถ้ามันสั้นเนี่ย คือมันจะสั้นจริงๆทุกคน คือแบบ สั้นมาก อย่างเช่น King Rod อย่างเงี้ยครับ King Rod นี่จริงๆสายเบ็ดมันควรจะยาวนะ แต่มันสั้นนิดเดียวเองอะ เนี่ยมันแค่นี้เองทุกคน <laughs> อันเนี้ยถือว่าสั้นเลยครับ คือแบบเห็นเหยื่อเลยอะ เอ้ยไม่ใช่สิ เห็น bobber ครับ แต่เนี้ยคือยาวเลยทุกคน คือเบ็ดมันอยู่ไหนวะเนี่ย อ่ะนี่ครับ นี่ ยาวไหม อันนี้ยาวเลยนะ ประมาณนี้ มาครับ หย่อนเบ็ดเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเค ไม่ถึงสิบรอบครับทุกคนครับ ถือว่าเร็วเลยนะ แล้วก็หลอด control เนี่ย เกือบเกือบครึ่งหลอดเลยครับ แล้วก็สังเกตดูว่าปลาเนี่ยจะเรียบร้อยเป็นพิเศษ เพราะว่า resilience มันเยอะมาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะ คือเยอะจัดเลยอะ อ่ะ สังเกตดูนะครับ นี่ เวลามันจะไปเนี่ย มันจะค่อยๆ ค่อยๆไปครับ มันจะไม่ warp แบบฟึบฟับฟึบฟับนะ อุ้ย ตัวเบลเลอร์เลย ติด big ไปน่ะ อ่ะ อีกสักที อีกสักที นี่ ทำไมมันได้แต่หมึกวะเนี่ย ใช่ทุกคนเห็นไหม คือไม่ดิ้นเลยครับ หลอด control ใหญ่ อ่ะ อันนี้คือข้อดีเลย แล้วก็เช็คไม่เหนื่อยนะ ทีเนี้ยถ้าเราใส่เหยื่อเพิ่มนะครับ อ่ะ อย่างเช่นใส่เป็น lapis ก็ได้ ถ้าใส่ lapis เนี่ย ก็คือจะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือแทบไม่ต้องเช็คแล้วครับ แต่ทีเนี้ย resilience เรามันจะเหลือแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่า หลอด control เนี่ย มันแก้ไขปัญหานี้ได้อยู่นะ อ้าว นี่ก็คือผมกดเช็คไปทีเดียว แต่ถ้าเรากดเราเช็คเลยอ่ะ มันก็น่าจะไม่เกินห้าทีปะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ ประมาณห้าทีครับทุกคน แต่จริงๆแล้วอ่ะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ปะ เรา ไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้นะ ไม่ต้องกดก็ได้ครับ เนี่ย หย่อนเราทิ้งเลย แต่ว่ามันอาจจะต้องรอนานกว่ากดนิดนึง ก็ไม่นิดนะ ก็เอ้ยไม่ใช่สิ ก็ไม่เยอะนะทุกคน เออ ก็ ก็พอๆกับกดเองเลยนะ เนี่ยครับ หย่อนปุ๊บ อ่ะ เราปล่อยไว้แป๊บหนึ่งครับ เนี่ยติดแล้วทุกคน ก็กดอาจจะเร็วกว่านิดนึงครับ แต่ถ้าไม่กดเนี่ยก็ไม่แย่นะ ไม่ต้องเสียเวลาด้วยครับ คือเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่เสียเวลา ไม่เหนื่อย เออ หย่อนละทิ้งเลย เนี่ยก็ได้นะ เออ ก็ไม่แย่ครับ แล้วก็ถ้าใครแบบว่า เอ้ย ไม่ได้เน้น speed มากนะครับ ไปใช้สาหร่ายก็ได้ เพราะว่าสาหร่ายเพิ่ม speed ยี่สิบ ครับ ก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม resilience ด้วยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออันเนี้ยคือดิบเลยครับ นี่ตกเร็ว แต่อาจจะไม่เร็วเท่า lapis แต่แต่การปาดิ้นเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคน อ่ะ มันก็อาจจะต้องเช็คนิดนึง แต่ก็เช็คไม่เยอะนะ ผมปล่อยทิ้งไปแป๊บนึง แล้วก็กดเช็คครับ อืม มัน มันก็ติดแล้วอะ ก็แล้วแต่ทุกคนชอบเลยครับ อ่ะ อันนี้ผมทิ้งเลยนะ ติดไหม อันเนี้ยน่าจะต้องกดเช็ค อืม กดเช็คเร็วกว่าแน่นอนครับ เนี่ยดู Resilience สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะ คืออีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เท่า King Rod แล้วนะ King Rod เท่าไหร่ครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ ถ้าเราใส่อันเนี้ย ก็อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เองเท่า King Rod ละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็แทบไม่ต่างจากเดิมเลยนะทุกคน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ป่ะ มันเช็คประมาณ ห้า ที แต่เนี้ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ป่ะ อืม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เช็คเพิ่มขึ้นมาแค่ทีเดียวเองนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ ก็ประมาณ อ่า หก ทีบวกลบครับ อืม ก็ประมาณนี้นะทุกคน ก็ถือว่าดีเลยครับ ทีเนี้ยถ้าถามว่าใส่อะไรน่าเล่นใช่ไหม ผมมองว่า Hasty ครับ ไอเบ็ดเนี้ย Hasty น่าเล่นสุดแล้ว เพราะว่าถ้าทุกคนใส่ Hasty ใช่ไหม ก็คือทุกคนไม่ต้องใส่เหยื่ออะไรเลยนะ มันจะตกโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเช็คเลยนะครับ อันนี้คือยังไม่มีเหยื่อ แล้วทุกคนจะใส่เหยื่ออะไรเนี่ย ก็แล้วแต่ทุกคนเลย เพราะว่า หนึ่ง มันตกไม่ต้องเช็คเลย สอง หลอด control ใหญ่อยู่แล้ว สาม การปาดิ้นได้อยู่แล้วครับ สี่ รับน้ำหนักได้ก็เยอะอยู่แล้วด้วย คือ overall ไปตกเมกาโลดอนได้ครับ อ่า ถ้าพูดถึงเหยื่อเนี่ย ถ้าผมแนะนำนะ ไปใส่พวกเหยื่อบวก luck ครับ พวกบวกโชคอะ เพราะทุกอย่างเรามีหมดแล้วเราขาดแค่โชคใช่ปะล่ะ เออ ใช่ทุกคน หรือว่าจะตีใส่ Swift ก็ได้ครับ Swift เนี่ย ทุกคนอาจจะต้องใช้สาหร่ายช่วยนิดนึง อ่ะ ก็จะไม่ต้องเช็ค แต่มันก็ทดแทนกันได้ครับ สำหรับคนที่มีหินน้อย ทีนี้ไอเหยื่อเพิ่มโชคอะ เราก็ต้องไปดูครับว่า อันไหนมันเพิ่มโชคดีๆบ้าง กุ้งก็ได้นะทุกคน อืม กุ้งก็ได้ครับ เนี่ย บวก luck สี่สิบห้า ยี่สิบห้า อืม เดี๋ยวนะ หรือจะไปใส่กุ้งดำ กุ้งดำก็ได้ปะ ใช่ครับทุกคน ใส่กุ้งดำดีกว่า กุ้งดำบวก luck เก้าสิบ speed อีกสิบห้า ไหนดูดิ อันนี้ไม่มี hasty นะ อือหือ luck ไหมล่ะ ถังเลยทีเดียว <laughs> อ่ะ ก็ประมาณนี้นะทุกคน ใช่ครับ ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ย ตี hasty ใส่ แล้วก็ไปใส่เหยื่อเพิ่มโชคครับ เพราะทุกคนจะมีครบหมดเลย ไปได้ทุกที่ครับ อืม ประมาณนี้ ผมว่าโอเคเลยนะ แล้วก็ราคาเบ็ดมันเนี่ย อยู่ที่ประมาณ กี่หมื่นไม่รู้ว่าทุกคนจำไม่ได้ครับ แต่ก็ไม่ได้แพงนะ เอาจริงๆ ถ้าเทียบกับราคาแล้วก็ความสามารถนะครับ คือถ้าเบ็ดนี้เนี่ยมันติดแบบเขาเรียกว่าอะไรมี passive ด้วยนะ คือมันจะโหดมากเลยนะทุกคน คือแบบก็ก็ครบเครื่องอะในราคาเบ็ดที่ถูกนะครับ แล้วก็สวยด้วย ก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับคลิปนี้ ถ้าทุกคนคิดว่ามีประโยชน์นะครับ แล้วก็ถ้าทุกคนชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนกันละกันนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย